จงใช้ชีวิตของตัวเองให้เต็มที่ เติมให้เต็มตอนนี้เลย คนส่วนใหญ่มักใช้ชีวิตเหมือนมีเวลาบนโลกแบบไม่จำกัด เรามักใช้ชีวิตตามใจตัวเองไปเรื่อย โดยละเลยสิ่งสำคัญบางอย่างไปเสมอ เมื่อไหร่คุณจะเริ่มดูแลสุขภาพตัวเองเสียที เมื่อไหร่จะเริ่มออกกำลังกาย เมื่อไหร่จะเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เมื่อไหร่จะลงมือทำสิ่งที่คุณอยากทำ เมื่อไหร่จะมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น พรุ่งนี้ สัปดาห์หน้า วันจันทร์หน้า เดือนหน้า หรือต้องถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเสียก่อน ต้องรอจนกว่าคุณจะได้งานใหม่ หรือต้องรอให้โครงการที่คุณทำอยู่เสร็จสิ้นเสียก่อน ผมทราบดีครับว่าคุณมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำ และยังไม่มีเวลาในตอนนี้ แต่เชื่อไหมครับว่ามีคนอยู่จำนวนไม่น้อยที่ไม่เคยรู้ถึงความหมายของการดำรงชีวิตเลย และกว่าที่จะค้นพบก็สายเกินไปเสียแล้ว บรอนนี่ เวย์ พยาบาลชาวออสเตรเลีย ผู้มีหน้าที่ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย เธอให้ผู้ป่วยที่กำลังจะตายเขียนเรื่องที่เสียใจมากที่สุดห้าเรื่อง สรุปได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ฉันน่าจะใช้ชีวิตในแบบที่ฉันอยากเป็น ไม่ใช่แบบที่คนอื่นคาดหวัง สอง ฉันไม่ควรทำงานหนักอย่างนี้เลย สาม ฉันน่าจะกล้าพูดความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง สี่ ฉันน่าจะใช้เวลากับคนที่ฉันรักให้มากกว่านี้ ห้า ฉันน่าจะใช้ชีวิตเพื่อให้ตัวเองมีความสุขมากกว่านี้ อย่ามัวรีรออีกต่อไปเลยนะครับ จงใช้ชีวิตของคุณให้เต็มที่เดี๋ยวนี้เลย จำไว้ครับว่าความล้มเหลวเป็นเพียงข้อมูลป้อนกลับที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ ปัญหาเป็นโอกาสให้คุณได้พัฒนาตนเอง จงลงมือทำสิ่งที่คุณต้องการทำอยู่เสมอ อย่าผัดวันประกันพรุ่งอีกเลย อย่าตึงกับชีวิตให้มากนัก ปล่อยวางให้ชีวิตดำเนินไปตามวิถีที่ควรจะเป็น เปาโลคูเอโลกล่าวไว้ว่า ต้องมีสักวันหนึ่งที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วตระหนักว่าคุณไม่มีเวลาทำสิ่งที่อยากทำในโลกใบนี้อีกต่อไป ดังนั้นถ้าคุณอยากทำอะไรจงทำเสียเดี๋ยวนี้ สตีฟ จ็อบส์ได้กล่าวสุนทรพจน์ไว้ว่า การที่ผมรู้ว่าผมกำลังจะตายในอีกไม่ช้า เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดที่ผมเคยมีในชีวิต ทำให้ผมตัดสินใจเรื่องสำคัญต่างๆได้เร็วมาก ข้อจำกัดแทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ความคาดหวัง ศักดิ์ศรี ความกลัวว่าจะเสียหน้า ความกลัวว่าจะล้มเหลว ได้หายไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อความตายปรากฏขึ้นตรงหน้า สิ่งที่หลงเหลืออยู่มีเพียงสิ่งเดียวที่เป็นแก่นแท้ของความสำคัญ การรู้ว่าตัวเองกำลังจะตาย เป็นวิธีที่ดีที่สุด ที่ทำให้ผมหนีพ้นกับดักความคิดกลัวการสูญเสีย คุณเกิดมาตัวเปล่า ไม่มีเหตุผลที่คุณจะไม่ทำตามหัวใจตัวเอง ไม่มีใครอยากตายหรอกครับ แม้แต่คนที่พูดเสมอว่าอยากขึ้นสวรรค์ก็ยังไม่อยากตาย แต่อย่างไรก็ตาม ความตายเป็นปลายทางสุดท้ายของทุกคน ไม่มีใครในโลกนี้ที่หนีพ้น จริงๆ แล้ว ความตายเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดของชีวิต ความตายมีหน้าที่เป็นนกลไกในการเปลี่ยนผ่าน ด้วยการค่อยๆทำให้คนรุ่นเก่าหายไป เพื่อเปิดทางให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาแทนที่ ทุกวันจะมีโอกาสใหม่ๆ ลอยเข้ามาใกล้คุณเสมอ ในขณะเดียวกันเมื่อวันหนึ่งผ่านพ้นไป ก็จะมีผลลัพธ์ของวันนั้นเกิดขึ้น อย่าปล่อยให้โอกาสเหล่านั้นผ่านไปอย่างสูญเปล่า การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไม่ต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปีครับ คุณเปลี่ยนได้ทีละก้าวในทุกวัน จงเริ่มตั้งแต่วันนี้ เมื่อเวลาผ่านไปเป็นเดือนเป็นปี คุณจะเห็นผลลัพธ์ได้เอง จงใช้ชีวิตเพื่อตัวเองตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องรอให้ลูกโต ไม่ต้องรอให้โครงการใหม่ที่รับผิดชอบเสร็จก่อน ไม่ต้องรอรถคันใหม่ ไม่ต้องรอบ้านหลังใหม่ ไม่ต้องรองานที่ดีกว่าเดิม จงอย่าเป็นคนที่พูดว่าไม่มีเวลา แต่กลับมีเวลาถึง สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าจอโทรทัศน์ เล่นโทรศัพท์มือถือ เล่นเกม และออกไปดื่มเหล้าสังสรรค์กับเพื่อน จงทำสิ่งที่คุณต้องการทำ เริ่มวางแผนได้แล้วตั้งแต่วันนี้ จงเขียนสิ่งที่คุณต้องการทำที่สุดมาห้าอย่าง พร้อมกับเขียนกำหนดการให้ชัดเจน